Moment ถูกขอเนาะลิลลี่จ๋าเป็นไงบ้างขอแต่งงานจ้า
หนูว่าทุกคนอ่ะน่าจะเห็นคลิปกันอยู่แล้วว่าแบบว่าพี่ชินร้องไห้หนักกว่าหนู คือหนูว่าหนูเข้าใจแล้วว่าคนที่บอกว่า หูดับมันเป็นยังไงอ่ะเพราะหนูไม่ได้ยินอะไรเลย หนูคือแม่หนูยายหนูทุกคนอ่ะถือร่ม Will you marry me หนูยังไม่เห็นเลยพอหนูแบบเดินลงจากรถปุ๊บตาหนูอ่ะส่องไปที่พี่ชินอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เหมือนจะร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่ออกร้องไห้แทนเป็น feel นั้นค่ะ
แต่พี่ชินเขาบอกว่าลิลลี่เป็นคนเซอร์ไพรส์ยากมากแต่ก็ทำสำเร็จจนได้
เออ
ก็เกือบโป๊ะ คือหนูคือ ถ้าให้ยอมรับจริงๆเราก็รู้แหละว่าแบบต้องเดือนนี้แหละมั้งเพราะมันก็ครบรอบ10 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดในใจได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันครบรอบผ่านไป ก็อย่าง หลังจากนั้นอยู่ดีเขาก็ขอคิวว่าเอ้ยไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะพี่ชินเขาไม่ขอคิวไงพี่ชินเขาแบบว่าแบบจะเจอก็เจอเลยจะไม่มีการมาล็อกวันกันก่อนหน้านี้หนูก็เลยเออไปสิอยู่ดีก็แบบเป็นวันนั้นจริงๆใช่
เรามีความเอ๊ะบ้างไหม
เอ๊ะว่า
หนูเอ๊ะ หนูเอ๊ะตั้งแต่เขาขอคิวแล้ว
อ่า
เพราะว่าเหมือนพี่ชินเป็นคนที่หนูว่าพี่ๆน่าจะรู้เขาง่ายมากๆเขาแบบเขาชิลมากแบบเขาชิลอะค่ะอยู่ดีหัวล็อกเลยนะล็อกคิว แบบแปลกๆไม่ปกติ ใช่
แต่พี่ชินบอกว่าเราก็เป็นสายมูเหมือนกันว่าถ้าขอจังหวะนี้มันจะดีขอในช่วงเวลานี้เราเหมือนไปมูมาแล้ว
ไม่ no no หนู นันมั่วละแต่ชินมั่วละคือหนูไม่ได้มูเราไม่เคยมูเรื่องความรักเลยแต่หนูว่าดูหมอดูบอกว่าอุ้ยช่วงอายุของหนูน่ะแบบต้องแต่งหรือว่าอะไรประมาณไหนตัวเขาเองก็ด้วยเหมือนกันใช่
เราถึงพร้อมแล้วเนาะ
ต้องพร้อมแล้ว
วาดฝันงานแต่งยังไง
เออคิดไว้ไหมแผนเพลินดรีมงาน
อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อยากจะแต่งริมทะเลอะค่ะคือเราเป็น feel แบบว่าแบบเป็น feel แบบว่า ฝรั่งทั้งคู่ก็เลยอยากจะแบบว่าโฟกัสที่อะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจจะเป็นแค่เล็กๆไม่ได้ใหญ่ยังไงหรือว่า
หนูก็อยากใจหนูอยากเล็ก
เออเออ
แต่ชินก็ชอบเล็กแต่คนรอบข้างไม่อยากให้เล็ก ใช่
จะเป็นช่วงไหนอะไรประมาณไหนยังไง
คือถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้อะค่ะเป็น wedding party ก็อาจจะเป็นปีหน้าปีนี้ยังไม่ทันจริงๆแต่ อาจจะเป็นแบบว่า official แบบ official จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นปีนี้หนูว่าน่าจะได้เห็นกันเดี๋ยวๆค่ะได้เดี๋ยวหนูจะแจ้งไป
ก็เรียกว่าเราเหมือนแบบอยากจะไปสร้างอนาคตมากกว่าที่จะมาจัดอย่างนี้ไหมพี่ชินเขาก็มองแบบว่า
หนูก็มองเห็นด้วยกับพี่ชินเหมือนกันเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็ทำงานแบบ โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงๆอะไรทำงานกันแบบสุดๆเลยแล้วก็เราโฟกัสกับที่งานแล้วก็โฟกัสกับการทำบ้าน บ้านเหมือนวันทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าแบบโอ้โหมันใช้แรงกายแรงใจใช้เงินทุกอย่างด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบนั้นเอาเงินไปทุ่มกับบ้าน
ตอน
ก็เลยเรียกหอเรือนหอร้อยล้านเลยใช่ไหม
ร้อยล้านจริงไหม
อุ้ยข่าวจากไหนคุณแม่
เออแต่มันใหญ่อลังการอะไรงาน
เออ
ไม่
ไอ้ที่เรา
สร้างมากเลยนะลิลลี่
ถึง
เออ
ไม่ถึงแต่นั่นแหละน่ะใช่ประมาณไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อแต่นอกจากเรือนหอร้อยล้านเพชรเราก็ใหญ่มากคนโฟกัสแหวนเพชร
อ๋อ เออคนโฟกัสแหวนเพชรเธอมัน
คือหนูโดนถามเยอะมากแต่แบบว่าหนูไม่อยากให้โฟกัสแหวนเลยคือแบบคือไม่ว่าจะแบบพี่ชินจะแบบให้อะไรหรือว่าแบบยังไงหนูว่าโอเค
ตาแตกมาก เออ
happy หมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกได้ไหมกี่
กี่กะรัต
ขอไม่พูดขอเดาเป็น feel แบบว่าเราเล่นเกมกันดีกว่า
อ่า
เป็น feel เดาเลยให้เดาใช่ก็ใครเดาถูกก็ DM มาเดี๋ยวจะบอก
แต่เพื่อนก็ happy ด้วยมากเลย
เพื่อนเพื่อนคือแบบ
ถ้าบอกว่ามี iPhone 16 ก็ไม่เท่าลงหอ
ไม่เท่าอยู่เทียบกันไม่ได้เลย
อ้าว
อ๋อหลอกหลอกไม่คือเพื่อนเพื่อน happy เพราะว่าเขาเห็นการเจริญเติบโตของลี่กับพี่ชินอยู่แล้วตั้งแต่แบบโหคบมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบสักทีทุกคนคือแบบลุ้นกับหนูว่าทุกคนคือร้องไห้ไปกับหนูอะร้องไห้กว่าหนูอะค่ะ
เออ
ใช่
ก็เรียกว่าแต่ง
ก็เรียกว่าแต่ง
แล้วพร้อมมีลูกเลยใช่ไหมคะ
พร้อมมีลูกเลยไหม
ใจจริงก็อยากทั้งคู่แต่ก็บ้างานทั้งคู่เหมือนกันคือเขาว่าแล้วแต่เราคือพี่ชินก็จะมีความแบบว่าหลังขอจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึง
เออ ยังไงคะ
ก็ยอมกว่าเดิม
อุ้ย
ใช่ อันนี้คือแบบยอมกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ให้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบ ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว รีบรีบสักทีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นใช่ประมาณนั้นค่ะ
เรียกว่ายอมตามใจที่ทุกอย่างเนาะ
ใช่ มันก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันอย่างนี้ค่ะ ใช่
โอเคขอบคุณค่ะลิลลี่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินเชิญถ่ายรูปนะคะลูก
ได้ค่ะ
ตาแตกมาก